สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูบอยอีกครั้งนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและรักษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสรุปในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะครับที่เราได้เรียนไป นะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้ครับก่อนที่เราจะไปสรุปนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้เดี๋ยวเราไปทบทวนนะครับใน สัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอทบทวนในสัปดาห์ที่แล้วกันเลยครับ
บทบาทของพี่น้อง 1. มีความรักความสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะ กัน 2. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน และดูแลช่วยเหลือกันและกัน 3. แบ่งหน้าที่และช่วยเหลือกันทำงานบ้าน 4. ใช้คำพูดที่สุภาพ ไม่พูดคำหยาบคายต่อกัน 5. พี่ต้องดูแลและรู้จักเสียสละให้น้อง 6. น้องต้องให้ความนับถือและเชื่อฟังสิ่งที่พี่สอน 7. เมื่อทำผิดต้องขอโทษและรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน บทบาทหน้าที่ของญาติพี่น้อง บทบาทหน้าที่ของญาติพี่น้องในครอบครัวหนึ่งอาจประกอบไปด้วยญาติได้แก่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา ซึ่งแต่ละคนควรปฏิบัติตามหน้าที่ดังนี้ 1. ช่วยดูแลความเรียบร้อยและช่วยเหลืองานในบ้าน 2. อบรมเลี้ยงดูลูกหลานให้เป็นคนดี 3. ให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัว 4. ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลาน 5. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลสมาชิกในครอบครัว 6. มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครอบครัว สรุปนะครับ การดำเนินชีวิตให้มีความสุข สมาชิกในครอบครัวต้องปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเราวิดีโอทบทวนนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะไปสรุปนะครับในหัวข้อของ บทบาทหน้าที่และสมาชิกภายในครอบครัวนะครับของสมาชิกภายในครอบครัวเนี่ย ในหน่วยการเรียนรู้ที่3ทั้งหมดนะครับเราก็จะสรุปแล้วก็สัปดาห์หน้าจะไปขึ้นในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่4ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับ สรุปบทบาทหน้าที่สมาชิกภายในครอบครัวนะครับสมาชิกทุกคนนะครับต้องช่วยกันปฏิบัติ ตามบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับในครอบครัวจึงจะมีความสุขและเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับหัวข้อ บทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับเชื่อฟังพ่อแม่ ผู้ใหญ่ในบ้านนะครับช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่เราเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ประหยัดอดออมนะครับพูดจาไพเราะและตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ และผู้ปกครองของเรานะครับ ก็เป็นผู้นำเป็นที่ปรึกษาคอยอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะครับ เอาใจใส่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับ แล้วก็รักษาความสะอาดและก็ความเรียบร้อยภายในบ้านนะครับ รวมถึงเก็บออมและหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวครับ บทบาทหน้าที่ของพี่น้องนะครับพี่น้องเนี่ยก็ควรที่จะมีน้ำใจต่อกันนะครับ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ รู้จักแบ่งปันแล้วก็เสียสละ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ให้เกียรติและรู้จักการให้อภัยครับ บทบาทหน้าที่ของญาตินะครับ ช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านนะครับ อบรมเลี้ยงดูลูกหลานนะครับ ให้เป็นคนดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลานนะครับ มีน้ำใจ มี การช่วยเหลือนะครับ เมื่อครอบครัวมีปัญหานะครับ นี่ก็เป็นสรุปทั้งหมดนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับก็มีใบงานนะครับ เดี๋ยวครูเอาใบงานขึ้นให้ดูนะครับนักเรียนก็ ทำใบงานนะครับลอกโจทย์และตอบลงสมุดเหมือนเดิม นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวครูบอยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ